สวัสดีค่ะ อยู่แบบกมลคนชนบทค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านเนาะมาใส่เบ็ดปอม เบ็ดโฟมค่ะ เบ็ดปอม อันนี้คือใส่ไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้ว ยามละหลังแรก ใส่ทั้งหมดยี่สิบห้าคันค่ะ มาดูยี่สิบห้าหลัง อันนี้หลังที่สอง จะมีอะไรมากินของเราไหม เหยื่อหอยเชอรี่นะคะ ใส่ไม่เคยใส่เบ็ดแบบนี้เนาะ ครั้งแรกค่ะ ก็ไปดูจากคลิปใน YouTube มา ใส่เบ็ดแบบนี้ค่ะ เหยื่อหอยเชอรี่ ปรากฏว่า เราลองแล้วนะคะ หอยยังคือเก่าค่ะ หอยก็เหลือเป็นหอยหัวนี่แหละเนาะ <laughs> อ่ะ หลังที่สองค่ะ ไม่มีอะไรมากิน คุณผู้ชมคะ ก็เก็บเบ็ดมาได้ประมาณเกือบจะสิบหลังแล้ว หลังนี้มีความตึงค่ะ ตึง ตึงไปยังไง ต้องดูกันนะ ว่าจะมีตัวไหม มันแมนอยู่บ่นี่ <laughs> เออ โอ้ อุ้ย รุดแล้ว มาไม่ทันสงสัยทิ้งเวลานานเกินไปนะคะเนาะ หลายชั่วโมง เห็นในคลิปเขาทิ้งไว้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวค่ะ เอ พลาดแล้วเรา อ่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ย ไปดูหลังถัดไปค่ะ ผู้ชมหลังนี้มี มีการตึงนะ แต่ไม่รู้จะมีตัวไหมอ่ะ ต้องลองตามเชือกไปอ่ะโอ้ เหลือแต่ตะขอเปล่า ใช่ปะ อืม ไม่อยู่นะเนี่ย มีตัวกินนะคะ แต่ว่าไม่มีตัวติดเบ็ด ไม่ช้าไปอ่ะ เอาจริง อืม เซ็งนะ แบบเนี้ย ไม่น่าไปลองตกปลากดเลยอ่ะ ไปลองตกปลากดทั้งวัน เสียเวลามาก น่าจะมายามเบ็ดเราดีกว่าเนาะ เออ คราวหลังใส่แค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาดูเบ็ด อืมซิงเลยติด ต้องตะขอเราเล็กด้วยเนาะ ถ้าปลากินมันก็ไม่อยู่อ่ะ โอเค ไปดูคันต่อไป โอ้โห ตอนนี้เกือบจะยี่สิบหลังแล้วนะคะ ยังไม่ได้ตัวสักตัวเลย หลังนี้มีความตึง ตึงเครียด ตอนนี้เราเครียดแล้ว <laughs> มันจะไม่ได้เลยเหรอ นี่นอนดูคลิปทั้งคืนนะเนี่ย ก็ไปไหนเนี่ย อันเนี้ย โอ้ มีตัวดึงไปเนาะ แต่เหยื่อเหลือค่ะ อืม ไม่ได้เรื่อง ค่ะ หลังนี้มีความตึงเนาะ ตึงไปยังไง มาดูกัน ว่าจะตึงไปไหน ตึงไปไหนเนี่ย อุ๊ย โอ้โห สวบอยู่ในป่า เดี๋ยวเจอกัน ไอ้หนู นี่มุด มุดไปยันด้านล่างเลยนะ โอ้โห จะมีตัวอยู่ไหมเนี่ย โอ้ ไปไกลเกิน ไม่เหลือ ไม่มี เซ็ง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดนะคะ โอ้ไม่ได้ลุ้นเลย หลังนี้ก็มีความดึงนะคะ ดึงไปไหนเนี่ย เอาโอ้โห สายตึง เนี่ยใส่เบ็ดแบบนี้มันไม่ถนัดเลยนะคะ ครั้งแรกเนาะ โอ้โห อยู่ด้านนอกนู่นน่ะ เขามีตัวอยู่ไหมเนี่ย เหมือนไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวกมลขออนุญาตลงไปปลดเบ็ดนิดนึงนะคะ โอ้ มิดอิ่มซิม ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ <laughs> สิงจอด โอ้โอ้ล่วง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  อืม เบ็ดจะหมดละ ไปกันค่ะ อีกหลังนึงอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกัน ต้องลงเหยื่อปูแล้วแหละ ลักษณะนี้เนาะ ไม้แบบนี้ เดี๋ยวเจอเหยื่อลูกปูนาค่ะ เดี๋ยวดูดูดูหลังนี้กันค่ะ หลังนี้มีความโฟมจม <laughs> เฮ้ย ดึงดึงดึง แต่จะมีตัวไหม ลุ้นกันอีก อุ้ย เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวไปเกี่ยว ข้างล่าง หลังนี้นะคะ ไม่มีตัว ไม่มีตัวเด้อ เซ็งเนาะ เป็นแบบนี้มันหลอกให้เราดีใจอ่ะ อืม โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ไม่เอาละใส่เบ็ดแบบนี้นะคะ ไม่ work ไม่ work ค่ะสำหรับกมลก็สำหรับคลิป ใส่เบ็ดโฟม ยี่สิบห้าหลังนะคะ ไม่เป็นอันประสบความสำเร็จ อาจจะเพราะว่ากมลมาดูช้าเกินไปค่ะ เพราะว่าใส่เบ็ดเหยื่อหอยเนี่ย เขาให้ใส่หนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็ดูเลย แต่นี่คือใส่แล้วไปทำอย่างอื่นเนาะ ไปตกปลากด โอ้ มัน ก็เลยทำให้เวลามันผ่านไปนาน จริงๆมันมี อ่า ที่มันกินเบ็ดอะ หลาย หลายหลังนะ เป็นสิบหลังเลยนะ แต่มันไม่มีตัวติดสักหลังนะคะ มัน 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 มันหลุดน่ะ อ่ะ พูดง่ายๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราแก้มือกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้านี่เดี๋ยว น้ำอย่างนี้เนาะ เจอแน่ ปักเบ็ด เบ็ดคันนะคะ น่าจะได้ตัวกว่า ถ้าปักเบ็ดคัน แต่ดูแบบนี้แล้ว อากาศนู่น ฝนมาแล้วค่ะ คุณผู้ชม กมลก็คงต้องกลับบ้านนะคะ คลิปนี้ ฟาว ไม่ได้เลยเลย เดี๋ยวเย็นนี้ คืนนี้ เราไปถ่าย อ่าไม่ใช่สิ เราไปจับเขียดตอนกลางคืนกันค่ะ นู่นฝนจะตกแล้ว อันตรายค่ะ เราอยู่ที่โรงแจ้งด้วยเนาะ ไปกันค่ะ กลับบ้าน มือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคลิปหน้าเราจะ ได้สักตัวเนาะ นี่แหละค่ะ เวลาใส่เบ็ดมันก็มีทั้งหมานและก็ไม่หมาน หมานในที่นี้คือขออธิบายเนาะ อ้าว นี่ไง หลังหนึ่งของเรา นี่ไง ดูไม่หมดค่ะ จะกลับบ้านซะแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายแล้วกันขอจบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ